สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือทีมข่าวเฉพาะกิจบริษัท Nuchforlife อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับณราวุฒิจันทร์รุ่งเรืองครับนำทุกท่านมาที่อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับหนึ่งในพื้นที่การเกษตรที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมลองดูทิวทัศน์ที่อยู่ข้างหลังนะครับจะเห็นว่าที่นี่จะมีทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วก็เหมาะแก่การเพาะปลูกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพืชที่สำคัญของอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นั่นคือการปลูกสตรอเบอรี่นะครับโด่งดังที่สุดและก็มีรสชาติดีที่สุดในประเทศไทยนะครับวันนี้ผมจะนำทุกท่านมาชมการปลูกดอกดาวเรืองนะครับซึ่งเกษตรกรบอกว่าโอ้โหนะครับดอกใหญ่แล้วก็สมบูรณ์มากแล้วก็ราคาดีด้วยนะครับจะเป็นอย่างไงนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกดอกดาวเรืองกันนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามายืนอยู่ในแปลงเกษตรนะครับแปลงดอกดาวเรืองของพี่น้องเกษตรกรซึ่งต้องบอกว่า ดอกดาวเรืองเนี่ยสวยมากเลยนะครับทั้งลำต้นแข็งแรงและก็ดอกใหญ่มากๆนะครับแล้วก็เกษตรกรที่กำลังประสบความสำเร็จกับการปลูกดอกดาวเรืองอยู่ใกล้ๆผมแล้วนะครับเรามาแนะนำกันดีกว่านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่แนะนำตัวน้อยนึงครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า แม่ชื่อแม่จันหอมเกติมาเจ้าบ้านอยู่
ครับ
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสี่หมู่ห้าตำบลสะเมิงใต้ไซมูลน่ะ
อืมอยู่สะเมิงเลยเนาะ
เอ่ออยู่อำเภอสะเมิงน่ะ
ปกติสะเมิงเปิ้นปลูกดอกเอ่อเปิ้นปลูกสตรอเบอรี่
เจ้าปลูกสตรอเบอรี่
แต่ประเดี๋ยวนี้แบบปลูกแม่ปลูกก็ครับสตรอเบอรี่
แม่ไม่ได้ปลูกหรอก
อืมแต่ว่ามาปลูกเออ
แต่ แม่แม่ปลูกกระเทียมปลูกข้าวโพดอย่างเงี้ยน่ะ
อ๋อครับแล้วอันนี้เป็นครั้งแรกเลยกับแม่ที่ปลูกดอกดาวเรือง
น่ะ เจ้าครั้งแรกกำลังเอากระเทียมออก
กะ
แล้วเพื่อนเพื่อนจวนปลูกดาวเรืองบอกว่าดาวเรืองเนี่ยหน่วยเอินดอกดี
อืม กะ
เอ่อมีรายได้เสมอไอ้กะแม่ก็ทดลองปลูก
อืม
แล้วจวนเพื่อนบ้านปลูกเพื่อนก็ว่าให้แม่นำร่องไปก่อน
อืมครับแล้วนอกจากแล้วนอกจากนี้นะครับนอกจากเอ่อจะปลูกครั้งแรกนอกจากจะปลูกครั้งแรกแล้วนะครับเห็นว่าดอกสวยมาก
เออ เจ้า ดอกสวยแต่ครั้งครั้งแรกครั้งแรกบอกว่าเจ้าเจ้าของเจ้าของที่เอาต้นกล้ามาให้นี่เพิ่นก็ยังว่าเออไปได้สูตรที่ไหน
ดอกดอกดอกใหญ่ ครับผม อ
เออื
ม
ไปได้สูตรที่ไหนปลูกดาวดาวเรืองจนถึงประสบความสำเร็จอย่างอี้อะล่ะ
อ๋อ เหรอฮะแล้วแม่ฮะดอกดาวเรืองเนี่ยเขาไปทำอะไรแม่
เออ เอาไปร้อยมามาเอาเขาเอาไปเลย บางบางบางที่ก็เอาไปร้อยมาลัย
ครับ อือฮึ
แล้วก็บางที่ก็เอาไปทำพานพุ่ม
อ๋อราคาแพงไหมแม่
บายศรี แล้วแล้วแล้วแต่
ราคาแพงไหมตอนนี้ฮะ
<laughs> แม่ปลูกประแพงแล้วแม่
กิโลเท่าไหร่ตอนนี้
เป็นดอกแล้ว
อ๋อเหรอเขาขายเป็นดอก
อ่า ดอก
ดอกเท่าไหร่แม่
ดอกแค่สี่สิบห้าสิบตังค์อะดอกอ่าละ
ดอกสี่สิบห้าสิบตังค์สองดอกบาทหนึ่ง
ละสองดอกเกือบไปถึงบาท
โอ้โหแล้วแม่ปลูก ขนาดนี้มันก็ได้เยอะนะต่องวด
อ่ะ เจ้าพอได้เจ้า
ครับเราได้ยินข่าวว่าเก็บไปหลายรอบละแม่กี่รอบแล้วฮะ
เก็บเก็บไปหกรอบแล้วเจ้า
เก็บไปหกรอบ
เจ้า
แนะถามนิดนึงเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Nuchforlife ครับณตอนนั้นน่ะที่แม่ก่อนที่แม่เอามาใช้เนี่ยนะครับลำต้นมันสูงขนาดไหน
ลำต้นยังบ่ถึงศอกเต้อเลยเจ้า
อ๋อประมาณ
พอดีกำลัง
ครับ
พอดีเมื่อก่อนเราบ่ได้รู้จักเนาะแต่แม่ใจพืชตัวอื่นแม่ก็ว่าดีนะ
ครับ อือฮึ
แต่ที่อี้แม่มาใจตัวตัวเนี้ยแม่รู้สึกว่าเออความแตกต่างจากที่แม่ใจตัวอื่นมา
ครับ
เพราะว่ามันมันต้นมันสูงยังบ่ถึงศอกเตื้อแล้วแล้วแม่รู้จักอันนี้แม่ก็เอามามาพ่น
ครับ เอามาลองใช้เลย
เอามาพ่นพอดีมัน
อัตราการใช้แม่แม่แม่ใส่เยอะไหม
แม่ก็ใส่ตามฉลากข้างขวดนั่นแหละ
คือ
ห้าห้าซีซีจ้ะต่อน้ำยี่สิบลิตร
ห้าซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตรประหยัดไหมแม่
อ่ะ ประหยัดจ้ะประหยัดมากๆ
เอาไปใช้ครั้งแรกเนี่ยพอแม่เปิดฝาขวดปุ๊บเนี่ยเห็นน้ำมันใสๆแม่คิดยังไงบ้างตอนนั้นครั้งแรก
แต่สายแม่คิดว่าไอ้ห้าซีซีนี่นะ
มันจะพอเหรอ
<laughs> เลย เจือจางกันระหว่างน้ำกับเต็มโมโดเนี่ยมันจะค่อยกันก่อกันนะเนาะ
อืม ครั้งแรกใหม่ๆนี่เชื่อไหมถามจริงๆแม่
แต่ แต่แม่ก็ว่าเออลองใจดูเนาะพอดีตัวตัวอื่นมันก็ใจสองสามจ้อนแกงบ้างเนาะ
ครับ อืมครับ
ยี่สิบซีซีพ่องเนี่ย
อืมแต่นี่ใช้ห้าซีซี
อ่าแต่นี่ใส่ห้าซีซีอ่ะ
ครับ
อ่า
แล้ว
แล้วแม่ก็เอามาพ่นนะฮะ
อืมแล้วแม่ดูลำต้นเป็นไงบ้างครับ
แม่ก็ว่าเออมันอย่างมาออกนอนนักไอ้เนาะ
ลำต้น ในคุณผู้ชมครับลองเขย่านะครับ
ออกนอนนักเขย่า
เขย่ามันแข็งมากเลยอือฮึ
เขย่าได้แต่มันก็ห้าวเหมือนกันนะเพราะว่านายมันกวางเราแล้ว
อืม อ
หืมอกเขาหมอกทรายทรายหมอกลมปัดลมโบกอีมันก็เป็นอย่าง
ม อืมครับ แล้วดอกขนาดเนี้ย ที่อื่นเขาปลูกแล้วเป็นยังไงบ้าง
ที่จริงที่จริงเปิ้นฮื้อโมอีละสูงสุดเปิ้นเปิ้นเปิ้นก็ฮื้อสี่สิบตังค์ละสูงสุดนั่นน่ะที่แม่บอก
ครับผม อ๋อ
แล้วที่อีมันมันเกินพิกัด
มันเกินพิกัดเขาทำไงแม่
จะ เกินพิกัดเขาก็ดีกะ <laughs> ดีสำหรับคน
ดีสำหรับสำหรับเจ้าของ
สำหรับเจ้าของอ่ะ
เจ้าของเขาบอกเขาจะเขาบอกไหมฮะว่าว่าเอาไปใช้ที่อื่นเป็นไงบ้างแม่
เออ อืม ก็ก็ก็ยังบ่ฮู้ดอก
ไปปลูกที่อื่น อ
แต่บ่ฮู้เพืราะว่าของแม่นี่มันมีไผเป็นตัวอย่างให้เรา
ม ครับ
ได้ได้เทียบ
ครับ
เพราะว่าแม่ปลูกเจ้าเดียว
อืม
จวนจวนจวนเพื่อนปลูกเพื่อนก็ว่าเออเฮือนแม่จันหอมนำร่องไปก่อน
ครับ
เอาไว้เตือนหน้าถ้าหลังถ้าหลังเก็บเกี่ยวข้าวก่อนเขาจะปลูกตัวเองอ่ะ
อืม ครับ แล้วเห็นเอ่อมีคนมาถามไหมบอกว่าดอกมันทำไมสวยแบบเนี้ย
เออเดี๋ยวนี้มีเพื่อนจะมาปลูกตัวสามคนแล้ว
เขาคิดว่าไงฮะเขาคิดว่าดอกมันสวย
คิดว่าเออดอกสวยดอกเยอะแล้วก็พอได้อะกะ
แต่จริงๆ ครับแต่จริงๆเขาไม่รู้หรอกว่าใช้อะไรอยู่
แม่นแต่แต่แม่จะถ้าถ้ามีคนปลูกอีแม่จะแนะนำให้เขาใจทีหลังหลังจากเขาปลูกไปแล้วนะ
อื ม ครับใช้ตัว Nuchforlife นะครับ
เจ้า
อ๋อครับแล้วเอ่อณปัจจุบันณปัจจุบันเนี่ยขนาดแม่เก็บไปหกรอบละได้ไปกี่กิโลแล้วฮะ
เจ้า เป็นดอกอะละ
อ่าได้ได้ไปกี่ได้ไปได้เงินไปเท่าไหร่ละ
ประมาณประมาณหมื่นดอกน่ะละ
หมื่นดอก
อืม
หมื่นดอกก็ประมาณห้าพันบาท
เจ้าประมาณนั้นแหละ
ห้าพัน
สี่พันห้าพัน
แปลง แม่ปลูกเยอะไหมถามจริงขนาดเนี้ยปลูกประมาณกี่ไร่อะ
เตี้ยกะละ
ปลูกแค่เนี้ย
จ้ะเตี้ย
ได้ประมาณห้าพันกว่าละ
อ่ะ
โอ้โหแล้วแรงงานล่ะครับแม่ไม่ใช่แรงงานเยอะไหม
แรงงานแม่ก็แรงแม่คนเดียวเนี่ยกะจ้ะ
คนเดียวเก็บคนเดียว
คนเดียวละ
ทั้งวัน
เออเดี๋ยวเก็บแม่ก็เสร็จค่ำนี้แล้ว
อื
เพราะว่าเพราะว่าจะเอาพวกพวกบานๆนี่อันนี้อันนี้เหมือนจะเก็บตลอด
ม ครับ ครับ
อันนี้อันนี้เก็บวันพุธ
อืม
แต่อันนี้อันนี้อันนี้เก็บเก็บแต่วันนี้เนี่ยเก็บเก็บวันนี้
แม่เก็บทุกวันเหรอ
เก็บเว้นสองวัน
สองวันเก็บครั้งหนึ่ง
แม่เก็บ วัน วัน วันวันนี้วันจันทร์วันจันทร์อังคารพุธเว้นแล้วก็ไปเก็บพฤหัส
วันจันทร์ครับ อ๋อ แล้วแสดงว่าวันนี้แม่แม่ต้องเก็บละ
แม่เก็บแล้วก็หยุดอังคารพุธแล้วก็พฤหัสเก็บ
ครับแม่ใช้สูตรหนึ่งลงไปในขณะที่ต้นเล็กๆนะครับ Nuchforlife สูตรหนึ่งใช้ที่ต้นเล็กๆมาแล้วแม่ไปใช้
ต้นเล็กๆเจ้า เจ้า
Nuchforlife สูตรสองตอนไหน
ตอนที่มันจะเริ่มตุมอ่ะที่นั่นน่ะมันจะเริ่มตุมอีแม่ก็หยุดอันสูตรหนึ่งแล้วนะ
ครับ
แล้วแม่ก็เอาสูตรสองมาพ่นนะ
อืมแล้ว
สูตรสองมาพ่นพอดีมันแห่กันออกจีขึ้นมาละหมดน่ะอ่ะขึ้นมาพืบพร้อมกันเลยอ่ะ
ขึ้นมาเลย อ๋อ ครับ อือหือนี่คุณผู้ชมครับสุดยอดเลยนะครับดู
ละ
ดอกแต่ละดอกนี่แม่เนาะมันใหญ่มากเลยอ่ะจนจนเจ้าของเขาตกใจเลย
อ่ะ
เขา
<laughs> เจ้าของ
เขาเขาคิดว่าเนี่ยงานนี้นี่เอ่อแม่ต้องรวยแล้วล่ะและงวดหน้านี่คงจะต้องเพิ่ม
น่ากะ
นะครับ
งวดท่านใหญ่อีบ่ฮู้ว่าเจ้าของเพิ่นจะอันเพื่อคือก่ออะไรกันหรอื
อ มแล้วแม่มั่นใจขนาดไหนกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท Nuchforlife ณตอนนี้
อืมแม่ก็ว่าเออแม่เอาไปทดลองแม่เอาทดลองข้าวโพดให้แม่ห้าห้าต้นอ่ะปกติอาชีพแม่นี่จะหลักคือข้าวโพด
ครับ ครับ
กระเทียมแล้ว
อือฮึ
พอแม่ไปดู ข้าวโพดแม่
มันเป็นไงฮะ
แตกต่าง
อื
ไปดูก่อนไปดูระหว่างที่บะใจกับใจอ่ะ
ม ไปเราลองไปดูนิดหนึ่งนะครับวันนี้มาทำเคสดอกดาวเรืองนะครับแต่ว่าขออนุญาตแวบไปดูข้าวโพดนิดหนึ่งนะครับ
พอดีพอดีแม่ปลูกอันนี้อันนี้นี่เป็นของน้อง
ครับ
อันนี้เป็นของน้องแล้วแล้วแม่ปลูกของน้องแล้วแม่ก็หยิบมามาจิ้มจิ้มนี่ห้าเม็ด
เอามาเอามากี่ต้นนะแม่แม่
แค่เนี้ย
ห้าต้น
ห้าต้นเนี้ย
โอ้โหคุณผู้ชมนี่คือแบบเห็นแบบแบบแบบชัดๆเลยเพราะว่า
<laughs> เพราะว่า
มันมีอยู่สองมันมีแฝดสองอ่ะแต่ไอไอพวกนี้ทุกต้นเลยนะฮะทุกต้นเลยจะมีจะมีลูกเดียวทั้งนั้นเลย
อ่ะ อ่ะ
แล้วของแม่เป็นแฝดสองทั้งนั้นเลย
อ่ะอ่ะเนี่ยเอามาที่เอี้ยเนี่ยอ่ะ
โอ้โห ครับ แล้วใบมันก็เขียวด้วย
แล้วใบหนาเนาะ
อืม
แล้วใบหนาเมื่อเมื่อมันออกเมื่อมันออกฟักนี่นะแต่อันนั้นนี่เป็นเล่มดีเหมือนเก่ายังมาหันแต่นะ
ครับ ครับ อืม
แต่อันนี้ออกฟักพอนี่กะอันนี้อันนี้มันปอมันปออัน
ครับ แก่แล้วอะเนาะ
ปอแก่แล้วแต่อันนั้นกำลังพองกำลังออกอ่ะฮะ
โอ้โหแล้วก็มีแฝดแฝดสองทุกอันเลยนะแม่
แค่สอง
โอ้เหมือนเหมือนเหมือนกับเราได้มาทำสองเคสพร้อมกันเลยอะเนี่ย
แม่แม่ว่าต่อไปถ้าแม่ปลูกข้าวโพดแม่ก็จะเอาใจแล้วก็จะแนะนำ
โอ้ครับ
ให้น้องใจด้วย
ครับ และตอนนี้แม่มั่นใจหรือยังกับผลิตภัณฑ์ฮะ
จากก็คิดว่าเอออัน ตั้งแต่เราจ่ายมาเนาะก็มีตัวตัวเนี้ยพอที่เราจะลืมตาอ้าปากได้พ่องกะ
ครับ อื มครับ
<laughs>
งั้นสุดท้ายนี้อยากจะให้แม่ฝากบอกเกษตรกรที่กำลังดูรายการของเราอยู่ด้วยครับ
อ๋อ
ว่าให้แนะนำเอาไปใช้นิดนึง
เจ้าเออถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่จะปลูกพืชหรือข้าวโพดหรือดอกดาวเรืองหรือพืชอื่นอะไรอย่างก็จ้างนะเจ้าก็ก็ขอแนะนำใจสุดหนึ่ง
ครับ ครับ Nuchforlife สูตรหนึ่งนะครับ
เออเออเนาะชุดหนึ่งแล้วก็ถ้าถ้าแก่ถ้ามันจะเริ่มออกติดผลออกหน่อยแล้วก็เฮาใจสุดสอง
ครับ ใช้ Nuchforlife สูตรสองต่อ
เจ้าเจ้าเพราะเจ้าไปพ่นลำไยลำไยก็ขั้วเหนียวนะปกืตินี่แมงแมงมันจะกินหมดละ
นะครับ อ ม อืม
เดี๋ยวนี้มันยังอยู่อยู่
โอ้โหเกษตรกรนี่ใช้เอาไปพ่นหมดเลยแม่
จ้ะแม่ทดลองแม่ทดลอง
ขวดเล็กๆเนี่ยนะครับขวดเล็กๆแม่เอาไปทดลองกับลำไย
จ้ะ จ้ะ
เอาไปใช้กับดอกดาวเรือง
อ่าที่ที่พ่น
แล้วเอามาเล่นกับต้นข้าวโพด
ที่พ่นวันนี้สามตัวนี่อยู่
อ๋อครับแล้วเคียร่าแม่ได้ใช้หรือเปล่าเคียร่า
ยังยังไม่ได้ใจเลยล่ะ
ยังไม่ได้ใช้เลยแต่เคียร่าก็สุดยอดเหมือนกันนะแม่
จ้ะ อ่าแต่แต่แม่ยังไม่ได้ใจเตื้อแต่แม่
อืม
เอาวันสูตรหนึ่งกับสูตรสองมาอย่างละขวดเนี่ย
อ๋อครับ
จ้ะ
แค่สองขวดเอง
เจ้า
ประหยัดลดต้นทุนไหมฮะ
จะยังเหลืออยู่เยอะอยู่อ่ะ
โอ้โห
คิดว่าจะเสี่ยงดอกดาวเรืองนี่ก็ยังจะอยู่จะจะมีอยู่แล้วเอาให้น้องแล้วเอาให้น้องมันพ่นอันกระเจี๊ยบเขียวแต่ได้มีสามตัวเออมีแหมตัวกระเจี๊ยบเขียว
อืม ครับ กระเจี๊ยบเขียวแล้วเป็นไงบ้างฮะตอนนี้
น่ะ กำลังไปดูละ
เอามา
กระเจี๊ยบเขียวอ่ะ
คุณผู้ชมครับมาครั้งเดียวเราได้พืชตั้งสามตัวเลยนะครับนี่คือความประทับใจของพี่น้องเกษตรกรนะครับใช้แล้วประทับใจอย่างดีมากเดี๋ยวเราไปดูกระเจี๊ยบเขียวกันต่อครับ
เขียว
ครับปกติต้นมันต้องใหญ่มันถึงจะออกลูกไม่ใช่เหรอแม่ออกผลหรือว่าต้นขนาดนี้ฮะ
เจ้า มันมันถึงออกมาตลอดแล้วหรอมันถึงออกตั้งแต่
อ๋อ
ปลูกไปสักบ่ถึงเดือนมันก็ฮือดอกเนี่ยกะ
ครับ
พอดีดอกมันติดนักฮะ
อ๋อดอกมันติดเยอะ
อ่าดอกมันติดเยอะอืม
อ๋อคุณผู้ชมลองดูใกล้ๆนะครับดอกมันติดเยอะมากนี่คือใช้ใช้ตัวสูตรหนึ่งหรือสูตรสองแม่
สูตรสอง
ใช้สูตรสองไปแล้วนะครับดอกมันเยอะมากแล้วก็ผลเริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับเริ่มให้ผลผลิตเราจะเห็นปกติมันออกเยอะขนาดนี้ไหมแม่
อืม จ้ะ ปกติมันก็บอกว่านี่น้องก็ปลูกครั้งแรกเหมือนกัน
อ๋อแต่ว่าดอกมันเยอะดีเนาะ
ฮะจ้ะ
ดอกมันเยอะแบบนี้เรื่องผลผลิต
ดอกเยอะ
ก็ต้องให้ให้ผลเยอะเหมือนกัน
ดอกเยอะ ถ้าถ้าลืมเก็บถ้าลืมเก็บมันผูกมันก็ยาวไปละเกินพิกัดเปิ้นมาเอาแล้ว
อ๋อ เกินพี่อาจก็ไม่เอา
เจ้า
นี่เกษตรเกษตรกรนี่ยุ่งยากเหมือนกันเนาะ
ก็ก็ต้องเก็บทุกเจ้าทุกแรงทุกเจ้าทุกแรงอ่ะจ้ะ
อืมกระเจี๊ยบเขียวเข้าไปทำอะไรได้บ้างไหม
บอกว่าบริษัทเปิ้นมาให้ปลูกแล้วจ้ะ
อืมเขาจะไปทำอาหาร
บอกว่า ไปทำอาหารไปส่งไปเมืองนอกบ่กะญี่ปุ่นบ่กะเจ้า
อ๋อครับแล้วถ้าส่งไปไปเมืองนอกนี่มันต้องปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เหรอแม่
เจ้า
ครับดังนั้นเราใช้ถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานี่มั่นใจได้เลยว่าปลอดสารพิษแน่นอน
เจ้าอันนี้มันก็เน้นอินทรีย์แต่ว่ามันก็ให้ใส่ขี้ไก่หั่นหรอ
อ๋อ
เน้นอินทรีย์นั่นแหละ
ครับอันนี้พ่นของเราไปนานหรือยังแม่
พ่นไปประมาณอาทิตย์กว่าแล้วเนาะ
อาทิตย์กว่า
ก็เริ่มดอกเนี่ยนะเริ่มหน่วยแล้วเนาะ
อื ม เนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะคุณผู้ชมครับเห็นเห็นชัดเจนเลยว่า
ตึงดอก
ลูกออกมาเยอะดอกออกมาเยอะมากเลยแล้วดอกเสมอกัน
ดอกเต้าเดียวกันหมดฮะ ตึงเหมือนกันหมดฮะกวกกวกเนาะ
ครับอย่างที่แม่บอกนะครับแล้วก็ผลผลิตเริ่มเริ่มเริ่มได้เก็บละ
เจ้า
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือรอยยิ้มและความภาคภูมิใจของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท Nuchforlife อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับทางเราก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้ไปลองใช้นะครับติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจในเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ของบริษัท Nuchforlife อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับนี่คือการรายงานตรงจากอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ครับ